ครับผมอยู่กับผมครับแคะแซะแงะ อยู่กับสระน้ำ สระเป่าลมน้ำยักษ์ครับผมนี่ครับผม ดูครับนี่ อยากเล่นหรือยังเด็กๆอยากเล่นหรือยังครับ
อยู่กับนุ๊กด้วยครับ
อยู่กับคลาสสิกนุด้วยครับผมนี่
ดูนู่นดู
เด็กๆอยากเล่นหรือยังครับ
อยากเล่นยังอยากเล่นแล้ว
พูดดังๆนะพูดเบาไม่ได้ยินนะดิ
เน้นเด็ก
อยากเล่นหรือยังฮะ
อยาก
อยากแล้วลงเลยครับผมลงเลยฮะ
ไป
นี่ครับ
เอาลงเลยไง
เอาลงเลยฮะลงเลยครับ เดี๋ยวนี่ครับ
น้ำร้อน
ไปแล้วครับผม สายด่วน เอาลงลูกลงได้ไหม นี่ครับดูวิธีลงครับไปแล้วครับหนึ่ง
แม่สอนน้ำกันที่จะลง
ไปแล้วครับสองไปเลยลุยครับนี่ครับ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะแล้วก็สระน้ำเป่าลมยักษ์ครับผม นี่ครับผม นี่ครับเด็กๆอยากเล่นน้ำหน้าร้อน ร้อนขนาดนี้ จะว่าแต่เด็กเลยครับคนโตก็อยากเล่นนะ ผมก็อยากเล่นเหมือนกันผมว่าเอาเด็กมาอ้างครับ เดี๋ยวลงให้ดูครับผมนี่ครับดูความใหญ่ยักษ์ของสระน้ำเป่าลมยักษ์ครับผม นี่ครับผม ไม่ใช่แต่เด็กนะครับที่อยากจะเล่นน้ำนี่ครับ นี่คนโตครับผมนั่นเล่นน้ำมันร้อนอากาศมันร้อนครับผม ตอนนี้จังหวัดกำแพงเพชรอากาศร้อนมากครับผมฝนก็ไม่ตกครับ
เอาหน้าคนอยากเล่นนะ
นั่นลงไปแล้วครับผม
ลงมาขายพัดลมดิ
นี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับผมนี่ ร้อนนี่ร้อนครับผมแอบร่มครับ นี่ครับผมนู่นครับ นี่ครับอันนั้นไม่ใช่เด็กนะครับอันนั้นแม่เด็กฮะกด อันนี้เขาจะว่ากำลังจะ กดไม่เฟซก็ไลน์นะครับผมนี่ครับ เขาให้มาดูเด็กฮะ
รอถ่ายไง
นี่ครับผม อากาศร้อนๆอยู่กับผมครับแคะแซะแงะแล้วก็ สระน้ำเป่าลมยักษ์ครับผม
ลูกหนูจริงจังนะ
เอาเลยลูกเล่นให้มันจริงจังไปเลย
ลูกหนูจริงจังนะ
รู้สึกว่ายายหนูจะฟินกับเขาอ่ะ นี่ครับผมเด็กกับบอล กับสีสันกับน้ำ ความเย็นของน้ำทำให้เด็กสดชื่นนะ
ครับ
แล้วก็อยู่กับผมครับแคะแซะแงะ
ครับ
สระน้ำเป่าลมยักษ์ครับผม ยังไงก็ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแคะแซะแงะได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ